อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่า Living Table ร้านนี้อยู่ในศูนย์การแพทย์ Amcell Bio Health Center มอเตอร์เวย์เจ็ดแยกสามนะคะ แล้วเป็นวีแกนที่อร่อยมาก เรามาคุยกับ head chef คุณบรรลือทิพวรรณเบนนี่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาหารวันนี้มองลงไปนานาชาติมาก
Okay.
แต่ขอบอกเลยว่าเพื่อสุขภาพจริงๆ ฟังเบนนี่เล่าหน่อยสิจ๊ะ
Living Table เป็นส่วนหนึ่งของ Amsel Health Center ซึ่งเราได้ร่วมมือกับดรโทมัสเราเป็นหมอจากสวิตเซอร์แลนด์ที่เขามีความชำนาญในด้านของการบำบัดโรคทางเลือกนะคะโดยใช้อาหารเป็นหลักในการเยียวยา
ค่ะ
นะครับ เมนูวันนี้เราเริ่มจากถั่วและอะโวคาโด tortilla wrap นะครับผม ส่วนผสมของเราจะมี hummus ปาดบนแผ่นแป้งทำมาจากถั่วลูกไก่นะฮะผสมกับทาฮินี่
อืม
ยอดทานตะวันอ่อน มีแครอทกะหล่ำปีซอย แล้วก็มีอะโวคาโดซึ่งให้ไขมันดี
แล้วตัวซอสเป็นไงจ๊ะ
ซอสคือ spicy mayonnaise เป็น plant based
คุณทานแล้วสุขภาพต้องได้ค่ะ เมนูที่สองจ๊ะ
ถัดไปเป็นฟักทองยอกกี้นะครับ ส่วนผสมของยอกกี้ก็คือจะมีฟักทองแล้วก็ psyllium husk ซึ่งเป็นไฟเบอร์ที่ดีสำหรับการปรับสมดุลในลำไส้ มาจัดจานด้วยส่วนผสมของ kale snow pea ถั่วลันเตาสุกินี่ แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วย basil pesto เมื่อจัดจานเสร็จเรียบร้อยเราจะโรยด้วย walnut parmesan cheese นะครับซึ่งเป็น
อืม
plant based เมนูถัดไปจะเป็น garden roll นะครับแป้งที่เราทำเนี่ยเราใช้สุกินี่ผสมกับ
ค่ะ
psyllium husk นะครับ แล้วเราก็มาขึ้นรูปแล้วเข้าเครื่องตู้อบ สี่สิบห้า องศานะฮะ เนื้อในข้างในนี้เนี่ยเราจะใช้ยอดอ่อนทานตะวันแครอทแล้วก็กะหล่ำปีซอยนะฮะอะโวคาโดเทมเป้ปรุงรสด้วยทาฮินี่
ค่ะ
dressing นะครับ
อืม
ถัดไปที่พลาดไม่ได้เลยคือ chia pudding นะฮะ จะเป็น superfood นะครับ เป็นเม็ดสีดำๆคล้ายๆเม็ดแมงลักนะครับ แต่ว่าจะต่างกัน
อืม
ท็อปปิ้งด้วยผลไม้ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่แตงโม rock melon green apple แล้วก็จะท็อปปิ้งด้วยกราโนล่าซึ่งเราทำเอง
ค่ะ เมนูสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายเลยนี่เป็น signature เมนูของเราก็คือลาซานญ่าสุกินี่นะครับ สุกินี่และมะเขือเทศเนี่ยเราจะหั่นให้บางแล้วเราเอาเข้าเครื่อง dehydrate เป็นเวลา สาม ชั่วโมง
อืม
plate up ทีละชั้นโรยด้วย cashew nut cheese texture ของเนื้อก็คือ walnut meat finish up ด้วย olive oil กับผักปวยเล้ง
ที่นี่ purely vegan และเป็นวีแกนที่อร่อย มาเครื่องดื่มกันหน่อยสิจ๊ะ
คอมบูชานี้เราร่วมกับทาง อาม่าฟาร์มสเตย์นะครับ เป็นออร์แกนิกคอมบูชา เราจะได้ good probiotic เพิ่งมาช่วยระบบขับถ่าย
ค่ะ ร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สองทุ่ม
แวะมาเลย Living Table มอเตอร์เวย์เจ็ด แยกสาม ร้านอยู่ภายในศูนย์การแพทย์ Amcell Bio Health Center หรีดขอการันตีให้ Living Table เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Living Table ตั้งอยู่ที่ซอยมอเตอร์เวย์เจ็ดแยกสามร้านอยู่ภายในศูนย์การแพทย์ แอมเซลไบโอเฮลท์เซ็นเตอร์ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Living Table คือเมนูนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆ และโปรโมชั่นเลิศเลิศผ่านทางช่องทางที่หรีดขึ้นไว้ให้นี้เลยนะคะ และที่สำคัญสุดอยากให้ add เลยค่ะ อร่อยเลิศคุณหรีดนะจ๊ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ